สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเสาสำเร็จกับเสาหล่อนะครับ คือเอาเรื่องแรกก็คือเรื่องราคานะครับ เสาหล่อเนี่ยยังไงก็ต้องแพงกว่านะครับ แพงกว่ามากนะครับผมคืออันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูก็เป็นงานฐานแผ่ต่างจังหวัดนะครับ เป็นงานต่างจังหวัด ก็คือการที่เราใช้เสาหล่อกับเสาสำเร็จจริงๆก็อยากได้เสาหล่อกันหมดแล้วครับ แต่ว่าการทำเสาหล่อมันต้นทุนสูงนะครับผมแพงกว่า อย่างอันนี้ของเราก็จะขุดลงไปเท footing ขึ้นมานะครับ เสาก็จะเป็นเหล็กที่ไปเกี่ยวโยงกันหมดนะครับ ก็คือเข้าไปมัดกับ footing ขึ้นมาทำเสาตอหม้อขึ้นมานะครับ ผม ทำเสาตอหม้อเสร็จปุ๊บเราก็มาเทลีนถมนะครับ เทลีนวางเหล็กคานเหล็กคานแล้วก็จะสอดไปในเหล็กเสา มันก็ดีกว่าอยู่แล้วยังไงก็ต้องดีกว่านะครับ เพราะเหล็กเนี่ยมันมีการร้อยกันเข้าไปหมดนะครับ แต่ว่าต้นทุนรับรองว่าสูงกว่าแน่นอนสูงกว่ามากด้วยนะครับผม ที่เราทำเป็นเสาสำเร็จส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเราอยากประหยัดงบนะครับ แต่ว่าทีนี้เราต้องมาดูว่า เสาสำเร็จมันจะมี จุดไหนบ้างที่เราไม่ควรจะไปทำมันนะครับผม คืออย่างเสาหล่อเนี่ย คานหล่อในที่เนี่ยยังไงดีกว่ามากๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีงบกันทุกคนทุกท่านที่จะสร้างบ้านเพราะว่าต้นทุนเนี่ยบางทีเฉพาะโครงสร้างเราก็ ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านหลังหนึ่งพื้นที่เท่ากันเนี่ยเฉพาะโครงสร้างของบ้านเสาหล่อเนี่ยเราสามารถขึ้นไปถึงโครงหลังคาของบ้านเสาสำเร็จแล้วถึงแผ่นหลังคาแล้วนะครับผมราคามันต่างกันนะครับผมเพราะว่า มันต้นทุนมันสูงกว่ากันแน่นอนนะครับผม ทีนี้ การทำเสาหล่อมันก็จะมีข้อดีนะครับ คืออย่างหลังนี้หลังนี้เป็นหลังคาซีแพคโมเนียมันก็จำเป็นอยู่แล้วต้องเป็นเสาหล่ออยู่แล้วนะครับ เสาสำเร็จไม่ควรนะครับผมคือไม่ไม่เหมาะนะครับ ที่จะไปทำหลังคาพวกซีแพคโมเนียหนักๆกันนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนการทำงานมันต่างกันนะครับ เพราะเสาหล่อเนี่ยเราหล่อมาจากที่ร้าน ขนาดก็มี ให้หลายขนาดมีหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าห้าหน้าสี่นะครับผมสี่นิ้วนะครับผมความยาวก็แล้วแต่เรานะครับผม คือเหล็กข้างในก็เหมือนกันนะครับผมเหล็กแกนนะครับก็มีเหล็กสิบสองบางทีหน้าแปดไปถึงเหล็กสิบหกก็มีแต่ราคาก็สูงยังราคาก็สูงไปอีกนิดนึงแต่ว่าเสาสำเร็จกับเสาหล่อถ้าเทียบกันแล้วหน้าแปดกับหน้าแปดในต่างกันอยู่แล้วครับราคา คืออย่างเสาสำเร็จเดี๋ยวนี้เอาที่นิยมใช้แต่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าหกนิ้วคูณหกนิ้วสูงก็สักประมาณสามเมตรห้าสิบประมาณนี้ เมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยบาทประมาณนี้นะครับแล้วแต่เหล็กที่ใส่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็ก เก้ามิลสิบมิลสิบสองมิลประมาณนี้คือแล้วแต่เรื่องเหล็กด้วยนะครับแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับเรื่องราคา ส่วนความยาวก็แล้วแต่เราสั่งนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องขุดหลุมที่บ้านลึกก็ต้องสั่งยาวนิดนึงนะครับผมก็เพื่อให้ระดับพื้นระดับ คานเราได้นะครับผม ทีนี้เสาหล่อนะครับผมเสาหล่อก็จะต้นทุนถูกกว่าอยู่แล้วเสาสำเร็จถ้าเทียบกัน แต่ว่า วิธีการทำงานบางทีเรา ทำงานก็ไม่ถูกกันหลายๆท่านนะครับผมก็บางทีเราก็ไปเจอปัญหานะครับ ก็คือการเจาะนะครับ เสาซึ่งมีขนาดอยู่หน้าหกในสิบห้าเซน นะผมสมมติหน้าหกในสิบห้าเซนคือบางทีเราเป็นห่วงเรื่องความสวยงามของการวางเหล็กคาน สมมตินะครับ อันนี้บ้านหลังนี้แล้วกันนะครับ เป็นเสากลางนะผมจะเอาเป็นแบบ สาม ดี ให้ดูด้วย คือส่วนใหญ่เสากลางเนี่ยจะช้ำมากนะครับผมปัญหานะครับ คือเสาสำเร็จเนี่ยที่เราทำเพราะว่าเราต้องการประหยัดงบนะครับ แต่ว่าการประหยัดงบในนี้ต้องมีข้อดีด้วย ครับผมก็คือแต่ว่าเรื่องขนาดคานเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าเอามาตรฐานวิศวกรนี่ก็วิศวกรรมนี่ก็ไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าคานเต็มที่เราก็จะทำประมาณยี่สิบคูณสิบห้าเซนเท่าหน้าเสานะครับผมเนี่ยครับปัญหาตัวเสากลางที่ผมวงกลมไว้ส่วนใหญ่เห็นไหมถ้าการเทคานวางเหล็กคานเราจะมีการเจาะทั้งหมดทั้งสี่แยกเห็นไหมสองเสาถ้าเป็นบ้านลักษณะประมาณนี้ คือทีนี้ เราเจาะจะไปฝากเพื่อฝากเหล็กคานเหล็กสิบสองนะครับเราเจาะทั้งหมดสิบหกรูเนี่ยลองคิดดูแล้วกันนะครับเสาขาดหมดแล้วครับถึงเราจะเทปูนไปอมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคือมันไม่ได้ไปเชื่อมดามกันให้อยู่ได้ ทีนี้วิธีแก้ง่ายๆนะครับคือเราไม่ต้องเจาะนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการความสวยงามอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ดุลพินิจนะ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไม่เจาะเลยเสากลางที่อยู่นี่เพราะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเทพื้นอมอยู่แล้วนะครับเราใช้วิธีอ้อมเหล็กเอานะครับอ้อมเสาเอาเลยเสาที่เป็นต้นกลางนะครับหนึ่ง สอง สามต้นเนี่ยที่มีเจาะเยอะๆส่วนเสาริมถ้าอยากเจาะฝากก็ใช้เหล็กเก้าฝากก็ได้นะครับคือถ้าเป็นงานแบบบ้านๆนะงานไม่มีสเปคอะไรนะครับถ้างานมีสเปคก็ต้องเป็นเสาหล่อคานหล่ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงาน ที่เป็นเสาสำเร็จอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่เป็นงานบ้านๆนะครับผมก็มีการเทคานกันก็ไม่ใหญ่มากนะครับคานก็มีประมาณ ขนาด ยี่สิบ ยี่สิบห้า เซนประมาณนี้ขนาดความกว้างก็เท่าหน้าเสาประมาณสิบห้าเซน แต่ว่าเสากลางอย่าลืมนะครับเสากลางอย่าไปเจาะมันนะครับเพราะเจาะหลายๆรูนะมันเสามันหักนะครับผม คือใช้วิธีอ้อมเอามันดูไม่สวยแต่ว่าเสาจะแข็งแรงกว่านะครับผมบางท่านต้องการความสวยงามแต่เสาเราหักมันก็ไม่คุ้มกันนะครับผมผมว่าเอาตรงนั้นมาเป็นเหล็กอ้อมเอาแล้วก็เทให้มันใหญ่นิดนึงนะครับผมครับวันนี้ก็เอาเรื่องนี่แหละครับเรื่องการทำบ้านแบบประหยัดนะครับผมเพราะว่ายังไงเราต้องการประหยัดแต่ว่าก็ควรจะดูเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างด้วยนะครับผมบางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับผมเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ